เออพี่คะคือคือคือ เออโอเคครับเดี๋ยวผมทำให้เออเออทำไมมัน เอ๊ะเดี๋ยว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 มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้ยเออพี่คะมันจะขึ้นหรือจะลงกันแน่คะ เออผมผมกดกำลังกดลงแล้วทำไมมันขึ้นล่ะเอาเอา จะเอาลงจะเอาลงแล้วจะเอาลงทำไมล่ะคะ จะเอาขึ้นเอ้ยโอ้ยไม่ได้โอ้ย กล้องวงจรปิดก่อนดีกว่าอะไรเนี่ย robot นั่นทำอะไรกับลูกค้านั่นอีกแล้วเนี่ย โถโถโถ robot นั่นหนีออกไปเลยไปเออคุณลูกค้าคะอุ้ยน้องน้องเออเดี๋ยว น้องจะตัดแว่นใช่ไหมคะ โอเค เดี๋ยวพี่ทำให้นะคะ ปึ๊บแป๊บหนึ่งนะ ตรงนี้เนาะ โอเคพอดียัง เออยังอะค่ะ โอเคเดี๋ยวพี่ทำให้นะ โอเคยังโอเคแล้วค่ะ โอเคเดี๋ยวพี่ดูสายตาของน้องก่อนนะ สายตาน้อง อ่ะ โอเคนะคะ หนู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 จ๋า เดี๋ยวพี่ใช้นี่ก็แล้วกัน เอา มาเดี๋ยวพี่ใช้ดอกไม้ทานตะวันแทนนะคะ อ่าหนูดูนะหนูมองเห็นไหม เห็นค่ะ เห็นชัดขึ้นไหมคะ เออ โอ้ยพี่ลืมไปเนอะเดี๋ยวหนูต้องไปเลือกเลือกเลือกแบบ แว่นก่อนเนอะหนูชอบแว่นแบบไหนอะหนูออกขึ้นมาดูก่อนนะ อ่าหนูชอบแว่นแนวไหนฮะ มีทั้งแบบเลยนะ หนูชอบแว่นแบบไหน อืมแม่แม่แม่ ว่าไงจ้าลูก เกิดอะไรขึ้นฮะ มันเลือกแว่นให้หน่อยสิ เอาอะไรเหรอ เลือกแว่นน่ะอืมได้ได้ได้ สามารถสวมใส่ได้นะคะ ค่ะนี่อันเนี้ยสวย ลองใส่ดูโอ้ยแม่มันดูแก่ไปโอ้ยสวยจะตาย อันนี้สิ มันสีดำอะค่ะ อืม หรือว่าน้องเนี่ยยังเด็กๆอยู่เนาะ ใส่เป็นสีแบบนี้ดีไหมคะ สีเหลือง สวยไหมเอ่ย หนูไม่ค่อยชอบอะค่ะ โอเค นั้นหนูจะชอบแบบไหนเหรอหรือนี่เอาตัวนี้เลย เหมือนในเรื่องบรูโน่ไหม We don't talk about Bruno, no, no, no. We don't talk about Bruno.
เออไม่เอาดีกว่าค่ะ อืม แล้วแต่หนูเลยค่ะ หนูจะชอบสีไหนเอ่ย พี่แค่ยกตัวอย่างให้เฉยๆเนาะ อุ๊ย อันนี้สวยไหมลองดูซิเป็นทรงนี้สวยไหม อืม เออ เดี๋ยวดูกระจกได้เนาะ อ่าน้องดูกระจกเลยนะ ว่าน้องชอบหรือเปล่า เดี๋ยวพี่ใส่เลนให้นะ แล้วเดี๋ยวกลับบ้านเอากลับบ้านได้เลย สิบเอ่อ เดี๋ยวทีห้านาทีเนาะอืม อุ้ยสวยมากเลยค่ะ ว้าว หนูชอบอันนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวพี่ขอวัดก่อนเนาะ อืม เดี๋ยวพี่ใช้ดอกไม้ทานตะวันวัดแทนเนาะ อืม โอเค น้องพี่ขออนุญาตถอดแว่นก่อนนะคะ อ่า มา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  หนูนั่งตรงนี้เลยนะ แป๊บนึงนะ เออคุณแม่คะ เอ่อทำตรงนี้ให้หน่อยได้ไหมคะอ๋อได้ค่ะ เอาเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะ โอเคค่ะ มาเนาะ ตรงนี้พอดีเนาะ ค่ะ โอเค <coughs> พูดเยอะ <coughs> น้องคะ น้องเห็นชัดไหม เห็นพี่ไหม เห็นค่ะ โอเค น้องดูนะคะ เห็นน้องดอกไม้ทานตะวันนี้ไหมคะ เห็นค่ะ โอเคค่ะ คุณแม่น้องนั่งช่วยนั่งตรงนี้ก่อนได้เลยนะคะ ไม่ต้องยืนค่ะ เดี๋ยวปวดแม่ขา อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เห็นดอกไม้ทานตะวันนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะไปโชว์ไปเลขอะไรเนาะ น้อง ตั้งใจดูนะคะ อ่ะ ตัวนี้ตัวอะไรนี่ ตัว เอ่อ H อืม ค่ะค่ะค่ะ แล้วตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ B โอเค เก่งมากมา ตัวนี้ โอ อืม อ่ะ ตัวนี้ค่ะ ถ้าหนูไม่รู้ไม่เป็นไรนะแต่มั่วไปเถอะ <laughs> แต่พี่จะชี้ตัวนี้ตัวนี้เริ่มเล็กแล้ว ไม่เป็นไรตอบผิดไม่เป็นไรค่ะ อ่ะ หนูตอบมั่วได้ อ่ะ เอามา โอ้อืมจ้ะจ้ะอ่ะตัวนี้ล่ะ เอ F อืมค่ะ แล้วตัวนี้ล่ะ F อืมแล้วตัวนี้ล่ะ โอค่ะ อื อืมเดี๋ยวพี่ขอวัดสายตาก่อนนะ มานะ โอเค น้องน้องน้องเดี๋ยวพี่ขอ นี่ให้ก่อนนะ พี่ขอใส่เลยแป๊บนึง โอเคอ่านั่งค่ะ พี่มีบล็อกอันนี้นะคะอ่าน้องน้องเห็นไหม เห็นค่ะ อ่าเดี๋ยวพี่จะชี้ให้นะเดี๋ยวพี่ถือให้ อันนี้สีอะไรเอ่ยเหมือนเล่นอนุบาลเลย อันนี้สีอะไรคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ สีเหลืองค่ะ โอเค สีนี้ล่ะ สีฟ้าน้ำเงินค่ะฟ้าน้ำเงินอะไรฟ้า อ่ะอันนี้ล่ะ เขียวค่ะอ่ะ สีเขียวตรงเนี้ยเป็นหลักอักษรอะไร เอ่อมองไม่เห็นเลยอะ โอ้เหรอคะ อืมไม่เป็นไรตอบผิดไม่เป็นไรนะอ่ะตัวนี้ล่ะ อีอืมเก่งมากอ่ะตัวนี้ล่ะ โอค่ะ <laughs> จ้า โอเคเดี๋ยวพี่ขอนี่ก่อนนะ โอเคหนูน้อยหนูน้อยอ่ะ ออกมาเลยค่ะ แม่หนูเบื่อเล่นเล่นเกมไปเถอะ อืมเครื่องพี่ nicha games ก็แค่สองเกมเองอะไม่สนุกเลย โหลดใหม่สิก็เดี๋ยวพี่นิชาดูเอานะพี่นิชาบอกว่าไม่ให้ไม่ให้ดาวน์โหลดอะไรในในเครื่องพี่นิชา อืมก็ ไม่ต้องดูอะ โอ้ยแม่แต่หนูเบื่อ ดูพี่นิชาตัดแว่นสิ หนูก็เคยตัดแล้ว แต่น้องแต่หนูไม่ได้ตัดแว่นไงหนูใส่แว่นกรองแสง เออ นั่งก่อนนะคะเดี๋ยวพี่ขอนี่ก่อน น้องน้องน้องจ๋า เมื่อกี้น้องเลือกอันนี้ใช่ไหม อ่ะน้องลองใส่ก่อนนะคะ ค่ะ แต่พี่ดัดให้เนาะ โอเค ไม่ไม่หลวมเกินไปนะใส่พอดีเนาะ ค่ะ แสดงว่าไม่ต้องตัดอ่ะ เดี๋ยวพี่ขอถอดก่อนนะ อ่ะน้องใส่ก่อน น้องเห็นมือพี่ไหมอ่ะเดี๋ยวดอกทานตะวันจะได้ น้องน้องมองที่ดอกทานตะวันนะคะ ค่ะ โอเคอ่ะมองทางนี้ โอเค เอา เอา เฮ้ย <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า โอเคเดี๋ยวพี่ใส่ ใส่เลนให้เนาะ หนูไปนั่งก่อนได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อกี้วัดไปแล้วใช่ไหมคะ ใช่ค่ะค่ะ อืม ใส่เลน เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวพี่ใส่กล่องให้ก่อนดีกว่า เสร็จแล้วค่ะอู้เสร็จแล้วอ่าลองใส่เลยค่ะ อู้ วิกล่องดีมาก <laughs> โอ้โอ้ โอ้พี่แม่แม่แม่ทำไมมันเหมือนเดินลอยๆอะคะ อืมหนูยังไม่ค่อยชินกับใส่แว่นหรือเปล่า อ๋อ อืม ลองเดินลองเดินสิ พยักหน้าก้มหน้าก้มลงซิว่าจะหลุดหรือเปล่า ไม่หลุดค่ะ ลองเดินก่อน เป็นไง อู้ อู้แม่ เป็นไงฮะมองเห็นเยอะขึ้นหรือเปล่าฮะ อืม อ่ะลูก ลูกยืนอยู่ตรงนี้ หนูเห็นตรงป้ายชื่อร้านนี้ไหมแฟร์อะไรเนี่ยแฟชั่นเนี่ยเห็นไหม เห็นค่ะปกติไม่เห็นเลย อุ้ยจริงเหรอ ใช่ค่ะหนูก็เห็นปกตินะคะแม่ แม่ไม่ได้ถามหนูแต่ทีก้าแม่ถามพี่นิชา อ้าว <laughs> ว้าวอันนี้ชัดมากเลยค่ะ อืมใส่กล่องก่อนนะระวังหล่นแตกหายเนาะ โอเคเดี๋ยวแม่ถือให้ คุณผู้ชมตอนนี้ตัดแว่นเสร็จแล้วว้าว นั่นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน พี่นิชารีบเรียบเร็วแล้วฝนจะฝนจะกลับ ฝนจะตกแล้วจะกลับบ้านแล้วจะไปเล่นเกมใน iPad เอาก็เล่นในมือถือพี่นิชาสิ ก็มือถือพี่นิชามีแค่สองเกมแล้วพี่นิชาก็ไม่ให้ดาวน์โหลดในเกมด้วยหนูก็เลยบัวรีบกลับบ้านเถอะหิวข้าวก็หิวข้าวหิวน้ำก็หิวนะอยากไปเล่นเกมก็อยากไปเล่นด้วยไปแล้ว เฮ้ยจีก้า เอาไม่มีใครบ๊ายบายเลยอืม นั่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ วันกรอบแม่จะใส่เอง ฟุยสวยอะเก็บที่เดิมดีกว่า